คำเตือนการอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่2มือและ2เท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับ Pick a Card ในวันนี้นะคะ ก็เป็น Pick a Card คุณขอมานะคะ หัวข้อก็คือ ถ้าทำธุรกิจส่วนตัวแล้วจะเป็นอย่างไรนะคะ เป็นไปได้ว่าคนที่มาดูคลิปนี้หรือว่าคนที่ทำคลิปนี้เนี่ยอาจจะกำลังมองว่าอยากจะออกมาทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนที่ ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยแล้วจะเป็นยังไงนะ เป็น Pick a Stone แล้วกันเนาะเดี๋ยวจะมีให้เลือก หิน4ก้อนนะคะ เลือกหินก้อนที่ดึงดูดคุณที่สุดเลยนะ เดี๋ยวลองดูนะคะ ว่า แต่ละคนจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะ คะ ขอเลือกหินก่อนนะ โอเคเอาก้อนนี้ละกัน มีหอยแล้วมา <laughs> มีหินก้อนที่1นะคะ ก้อนที่2ก้อนที่3แล้วก็ก้อนที่4นะคะ1 2 3 4อ่ะ ถ้าทำธุรกิจส่วนตัวแล้วจะเป็นอย่างไร นะคะ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเลือกกองที่ดึงดูดคุณที่สุดเลยนะคะ ดึงดูดคุณที่สุดนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานเลยนะคะ ใครที่ยังเลือกไม่ได้ให้กด pause นะคะ ส่วนคนที่เลือกได้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูคำทำนายกันเลยนะคะ เริ่มจากหินก้อนที่1ก่อนเลยนะคะ สีขาวนี้ นะคะทำธุรกิจส่วนตัวแล้วจะเป็นอย่างไร ถ้าทำธุรกิจส่วนตัวจะเป็นอย่างไรมาดูกัน Strength นะคะ The Emperor ว้าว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  The Fool สำหรับคนที่เลือกหินก้อนที่1นะคะ หรือสีขาวเนี่ยนะคะ Aura Quartz เนี่ยนะคะ จะบอกว่าถ้าทำธุรกิจส่วนตัวแล้วเนี่ยนะคะ ค่อนข้างจะทำให้คุณเนี่ยมีชีวิตที่อิสระนะคะ แต่ในความอิสระเนี่ยก็จะต้องมีความระมัดระวังนะคะ ในการทำธุรกิจนิดนึงนะคะ เพราะว่าบางทีถ้าเกิดว่าเรา ไม่ได้ ประมาทนะ มันก็อาจจะส่งผลกระทบต่อคุณได้ แต่จะบอกว่าการทำธุรกิจของคุณเนี่ย มันจะทำให้คุณน่ะ แข็งแกร่ง คือจริงๆแล้วพื้นฐานของคนที่เลือกหินก้อนนี้เป็นไปได้ว่าคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนแข็งแกร่งอยู่แล้วนะ แข็งแกร่งสามารถจัดการปัญหาอุปสรรคต่างๆได้เป็นอย่างดี คือคุณรู้ว่าวิธีที่จะต้องจัดการแต่ละอย่างต้องเป็นยังไงเนาะ บางครั้งบางตอนก็อาจจะต้องละมุนละม่อมบ้างอะไรเงี้ย คุณก็ค่อนข้างจะรู้ แล้วก็แม้ว่าจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรเนี่ย คุณก็จะยังยืนหยัดแข็งแกร่งอยู่ได้นะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงเกิดขึ้นกับคุณด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ ค่อนข้างที่จะ มีความหวัง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความฝัน มีความหวังที่จะ ทำให้ชีวิตดีขึ้น มีความสุขกายสบายใจมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกไปนะคะ ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ เพราะว่ามันก็มี2มุมเนาะ มันมีอะไรที่จะต้องระมัดระวัง แล้วก็ต้องเตรียมการเตรียมตัวให้ดีนะคะ เพื่อที่จะรับมือกับ สิ่งที่ต้องจัดการต่างๆนะคะ นี่ก็เป็นภาพรวมของคนที่เลือกหินก้อนที่1นั่นเองนะคะ ว่าทำธุรกิจแล้วจะเป็นอย่างไรนะคะ มาต่อกันเลยนะคะ ที่หินก้อนที่2นะคะ สีเขียว สีเขียว วันนี้เป็นอะไร <laughs> ลิ้นเปรี้ยวรอ Oh my goodness นะคะ <laughs> ก้อนสีเขียวนะคะ หรือหยกนะคะ มาดูกันว่า ถ้าทำธุรกิจส่วนตัวแล้ว ชีวิตคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ มาดูกันเลยนะคะ ภาพรวมของไพ่เนี่ยมันอาจจะประมาณ1เดือน3เดือน6เดือนแล้วแต่นะคะ หรือไม่เกิน1ปีนะคะ มาดูกันถ้าทำธุรกิจส่วนตัวแล้วจะเป็นอย่างไร ของคนที่เลือกหินก้อนสีเขียว Six of Wands The Tower Justice ขอขยาย The Tower หน่อยสิ Knight of Swords โอเค อ่ะ ขออีกใบหนึ่ง เอาละเครื่องหน่อย ถ้าทำธุรกิจส่วนตัวจะเป็นอย่างไร อ่ะเปิดสีใบเลยอ่ะ <laughs> สำหรับคนที่เลือกก้อนสีเขียวนะคะถ้าทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยต้องบอกว่ามันจะเป็นการแบบเปลี่ยนแปลงกระทันหันหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะ เป็นไปได้ว่ามันน่าจะเหมือนแบบล้มกระดานความเป็นคุณเลย นะคะซึ่งถ้าคุณคิดที่จะแบบไม่ทำงาน ไม่แน่ใจว่าคนที่เลือกหินก้อนนี้ทำงานประจำอยู่แล้วหรือเปล่านะคะถ้าทำงานประจำอยู่แล้วแล้วคิดว่าจะล้มเลิกทั้งหมดแล้วก็มาทำธุรกิจส่วนตัวเหมือนล้มกระดานอ่ะมันก็จะแบบเหมือนเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไปเลยเนาะแล้วก็มีอะไรที่จะต้องฝ่าฟันเยอะเหมือนกันนะคะ หรือถ้าทำ แค่จะทำเสริมน่าจะโอเคนะคะเพราะว่าเหมือนกับคุณก็มีต้นทุนมาอยู่แล้วอีกอย่างหนึ่งมันเหมือนกับว่า มันมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะแต่ว่ามันค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะแล้วก็ต้องคิดตัดสินใจอะไรดีๆก่อนที่จะลงทุนหรือว่าก่อนที่จะทำอะไรต่างๆเนาะมันมีอะไรที่ต้องลุยนะให้ใจเย็นๆนะคะไพ่บอกว่าให้ใจเย็นๆนะคะแล้วก็ให้คิดตัดสินใจดีๆนะคะก่อนจะลงทุนก่อนจะทำอะไรนะคะแล้วก็ มันเหมือนกับว่ามันจะต้องมีเผชิญปัญหาอุปสรรคนี่แหละซึ่งอาจจะต้องแบบใช้เวลาอดทนรอคอยสักนิดคิดพิจารณาดีๆนะคะ แต่ว่ามันก็จะทำให้คุณมีความสุขง่ายๆสบายๆนี่แหละแต่ว่ามันอาจจะแบบ มันอาจ จะแบบ ต้องทำควบคู่ไปกับงานประจำอ่ะอาจจะไม่เหมาะกับการแบบเปลี่ยนทันทีเพื่อมาทำธุรกิจส่วนตัวเลยอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็เกิดแต่ไพ่ก็บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็เกิดจากการ เป็นไปตามสิ่งที่เรากระทำนะคะถ้าเกิดว่าเราขยันเราสู้เราลุยยังไงมันก็จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะมันก็จะมีสิ่งดีๆมี สิ่งมีค่าเกิดขึ้นนะเงินทองแก้วแหวนเงินทองก็จะมีนะคะแต่ว่าต้องใช้เวลานิดนึงนะคะแล้วก็มีอะไรที่ต้องฝ่าฟันเยอะเช่นเดียวกันนะคะความสำเร็จหรือว่าสิ่งดีๆนะรออยู่ข้างหน้าค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะเพราะฉะนั้นคิดพิจารณาดีๆนะไม่ต้องรีบร้อนอดทนรอคอยให้เวลาหน่อยนะคะแล้วก็ใจเย็นๆนิดนึงนะคะแล้วก็อย่าคิดที่จะล้มกระดานไปเลยนะคะก็ทำควบคู่ไปเนาะค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยไปนะวันหนึ่งมันก็จะเป็นอะไรที่มั่นคงมากขึ้น มี คุณค่ามากขึ้นนะคะประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกหินก้อนที่2หรือหยกนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ หินก้อนที่3นะคะสีน้ำตาลนี้มาดูกันว่า ถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวแล้วจะเป็นอย่างไรนะคะNine of Wands The Empress ว้าวอยู่นะPage of Pentacles โอเคค่ะ อ่ะ อีก3ใบเป็น Oracle นะ ดูกันว่าทำธุรกิจส่วนตัวแล้วจะเป็นอย่างไรสำหรับคนที่เลือก หินก้อนสีน้ำตาลนะคะ ใบที่36โอเคค่ะสำหรับคนที่เลือกหินก้อนสีน้ำตาลนะคะถามว่าทำธุรกิจแล้วจะเป็นอย่างไรนะคะไพ่ก็บอกว่า ถ้าทำแล้วเนี่ยมันอาจจะมี อะไรที่ต้องให้แก้ให้จัดการเนี่ยอยู่บ้างไม่อยู่บ้างอ่ะอยู่หลายจุดเหมือนกันนะซึ่งอาจจะทำให้คุณต้องแบบ ต้องใช้เวลาในการแบบว่าทบทวนตัวเองในการแบบรอแก้ไข ทุกสิ่งทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับ มีอะไรติดกับอะไรบางอย่างอะเนาะที่อาจจะเกิดขึ้นกับคุณนะแต่ว่า มันก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่จะนำพามาซึ่งการเงินที่ดีมากขึ้นนะคะแล้วก็ อาจจะมีดวงนารีอุปถัมภ์ที่คอยช่วยเหลือนะหรือเป็นไปได้ว่า ทำธุรกิจแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้คุณมีความ มั่นคงทางการเงินมากขึ้นมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นโดดเด่นเป็นที่สนใจของผู้คนมากขึ้นมีคนมาติดต่อสื่อสารเจรจามากขึ้นนะคะเป็นไปได้ว่ามันก็จะ ค่อนข้างที่จะไปได้สวยทีเดียวนะแต่ว่าก็มีความแบบว่าเหมือนต้องประคับประคอง หรือช่วยเหลือผู้คนหรือช่วยอาจจะเป็นญาติพี่น้องหรือว่า ครอบครัวอะไรบางอย่างเหมือนกันนะ คือเหมือนกับว่าถ้าทำเนี่ยมันอาจจะต้องแบบ ต้องช่วยเหลือคนนู้นคนนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งก็อาจจะทำให้คุณแบบค่อนข้างจะแบบ เหนื่อยเหมือนกัน แต่คุณก็เต็มใจนะที่จะช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ แต่โดยรวมแล้วก็คือเหมือนกับว่ามีคนช่วยเหลือด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็จะทำให้คุณแบบค่อนข้างจะโดดเด่นเป็นที่สนใจมีคนคอยให้การสนับสนุนอยู่แล้วนะ อาจจะทำให้มีความแบบมั่นคงมากขึ้น มีการเงินเป็น จุดเริ่มต้นของการเงินที่ดี แล้วก็มีการติดต่อสื่อสารเจรจาอะไรเข้ามาเนาะ การร่วมทุนร่วมหุ้นร่วมลงทุนลงแรงอะไรก็จะมีเหมือนกันเนาะ อาจจะต้องปิดหูปิดตาเสียบ้างด้วยนะ เป็นไปได้ว่ามันอาจจะมีอะไรติดขัดอะไรเงี้ยที่ทำให้คุณต้อง ให้เวลาตัวเองเนาะในการที่จะ ตัดสินใจ ในการแก้ปัญหาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แบบค่อยๆคิดค่อยๆแก้ไปทีละเปลาะทีละเปลาะอะไรทำนองนี้นะคะ นี่ก็คือคนที่เลือกหินก้อนสีน้ำตาลนั่นเองนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ สำหรับคนที่เลือกหินก้อนสีม่วงนะคะ เห็นไหมว่าม่วง <laughs> มาดูกันว่าถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวแล้วจะเป็นอย่างไรนะคะFive of Swords The High Priestess Seven of Cups ขอขยาย The High Priestess หน่อยสิ โอเค สำหรับคนที่ เลือกหินก้อนสีม่วงนะคะ เปิดไพ่ต่ออีกหน่อยหนึ่งลืมไป เปิด Oracle ด้วยนะคะ ว่าถ้าทำธุรกิจแล้วจะเป็นอย่างไร ปล่อยไปเลย ถ้าทำธุรกิจแล้วจะเป็นอย่างไร โอเคค่ะ สำหรับคนที่ เลือกหินก้อนสีม่วงนะคะ ทำธุรกิจแล้วทำธุรกิจส่วนตัวแล้วจะเป็นอย่างไร อันดับแรกบอกเลยว่าอาจจะเจอแบบคนแบบเอาเปรียบ หรือเอาแต่ใจอะไรบางอย่างเนาะทำให้ต้องแบบว่า คอยแบบ สื่อสารเจรจากันให้ดีเนาะหรือ คอยแบบว่า ดูแล จิตใจตัวเองด้วยเนาะให้ดีนะคะเป็นไปได้ว่าอาจจะเจอคนแบบเอาแต่ใจเอาอะไรเงี้ยเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นคนที่มาร่วมหุ้นร่วมทุนกับคุณนั่นแหละนะคะที่ทำด้วยกันแล้วบางทีมันอาจจะแบบความคิดเห็นไม่ตรงกันหรืออะไรเงี้ยจน แต่เขาก็แบบเหมือนเอาแต่ใจจนคุณต้องแบบ ทำอะไรก็ทำอะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกแบบนี้เหมือนกันนะคะรู้สึกนอยๆหรืออะไรเงี้ยอาจจะเกิดขึ้นกับคุณได้นะคะแล้วก็ จะบอกว่าคุณค่อนข้างจะมีความแข็งแกร่งนะแต่ว่าคุณค่อนข้างแข็งแกร่งไม่ว่าจะเจอกับอะไรคุณก็จะยังคงยืนไหวยังสู้ได้ทำงานเก่งนะหรือเป็นไปได้ว่าคนที่มาเปิดไพ่นี้บางคนอาจจะเป็นแบบพวก หมอดูสนใจที่จะทำหมอดูทำอะไรอย่างนี้เป็นอาชีพนี้ก็เป็นไปได้นะคะแล้วก็เหมือนกับว่ามีสิ่งที่ เหมือนกับมี หรือเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีช้อยส์ในการแบบ จะทำธุรกิจส่วนตัวอยู่เยอะแยะเลยอ่ะ ยังเลือกอยู่ยังเลือกยังตัดสินใจอยู่นะคะแล้วก็จะบอกว่ามันเหมือนกับว่า ถ้าคุณทำเนี่ยอาจจะต้องดูแลเรื่องของสุขภาพตัวเองด้วยนะเป็นไปได้ว่าอาจจะต้อง ทำคุณอาจจะทำงานหนักคือคุณเป็นคนค่อนข้างแข็งแกร่งแล้วก็ ค่อนข้างที่จะ มีความขยันในการทำงานเนาะบางทีอาจจะแบบ ทำงานหนักเนาะหรือว่าอาจจะเจอคนที่ เวลาทำร่วมกับคนอื่นหรืออะไรธุรกิจร่วมกับคนอื่นมันก็อาจจะมีแบบ ความคิดเห็นไม่ตรงกันบ้างหรืออะไรเงี้ยอาจจะทำให้แบบ สุขภาพ ไม่ได้พักผ่อนนะเนาะก็อาจจะต้องแบบดูแลเรื่องของสุขภาพตัวเองด้วยนะคะแล้วก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมีเรื่องที่ต้องคิดต้องตัดสินใจระหว่างเรื่องของการเงินเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของความรักอะไรต่างๆเกิดขึ้นกับคุณด้วยนะคะแล้วก็ เหมือนกับว่าคุณจะต้องมี ถ้าคุณทำงานอะไรเกี่ยวกับ งาน ในที่ลับหรือว่างานที่มันเป็น อย่างเช่นธุรกิจออนไลน์เนาะขายของออนไลน์อะไรเงี้ยก็เป็นไปได้ว่าอาจจะแบบ ก็อาจจะส่งเสริมได้ดีเหมือนกันเนาะก็เป็นไปได้นะคะ เป็นไปได้นะคะแล้วก็ จะบอกว่า เหมือนคุณเป็นไปได้ว่าคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะแล้วก็เลือกหินก้อนนี้เป็นไปได้ว่าคุณ ยังตัดสินใจไม่ได้หรอกมีตัวเลือกอีกเยอะมีตัวเลือกค่อนข้างเยอะทีเดียว ว่าจะทำอะไรอย่างไรดีนะคะยังตัดสินใจอยู่ยังคิดอยู่นะแต่ว่าคุณเป็นคนทำงานเก่งถ้าทำก็จะประสบความสำเร็จนั่นแหละนะคะแต่ว่าก็อาจจะแบบต้องเจอกับ เรื่องความคิดเห็นไม่ตรงกันหรือปัญหาอุปสรรคที่เข้ามาแล้วก็ต้องระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะเพราะว่าพอมันทำเองเนี่ยเป็นไปได้ว่าความกดดันอะไรต่างๆก็มากขึ้นเนาะประมาณนี้นะคะนี่ก็เป็นภาพรวมของคนที่เลือกหินก้อนที่4หรือหินสีม่วงนั่นเองนะคะก็ หวังว่าคลิปนี้จะสร้างแนวทางในการตัดสินใจหรือว่าเป็นไกด์ไลน์ในการตัดสินใจให้คนที่เข้ามาดูมาฟัง <laughs> คลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะคะในการตัดสินใจว่าจะทำธุรกิจดีหรือไม่ดีอย่างไรนะคะแล้วก็ตามธรรมเนียมนะคะจะเปิดไพ่หนึ่งใบให้สำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เนาะไม่ว่าคุณกำลังจะคิดอย่างไรอยู่นะคะนี่คือไพ่ที่อยากจะบอกสื่อสารถึงคุณและให้กำลังใจคุณและสร้างการตื่นรู้ให้กับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ค่ะ คุณได้ใบนี้ รู้เท่าทันโลกธรรมนะคะสัมผัสสิ่งใดอย่างไม่รู้เท่าทันสิ่งนั้นจะนำทุกข์มาให้สัมผัสสิ่งใดอย่างรู้เท่าทันสิ่งนั้นจะนำสุขมาให้การรู้เท่าทันคือรู้ว่าโลกธรรมเช่นสรรเสริญหรือนินทาเกิดอย่างไรมันอยู่ได้อย่างไรมันดับอย่างไรมันมีคุณหรือข้อดีอะไรบ้างมีโทษอะไรบ้างการรักษาจิตใจไม่ให้ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นต้องวางใจอย่างไรมันไม่ง่ายแต่การพยายามทำสิ่งที่ไม่ง่ายก็ไม่ยากสำหรับผู้มีศรัทธานั่นเองนะคะนี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกว่าให้รู้เท่าทันโลกธรรมมีทุกข์มีสุขมีดีมีเสียเป็นปกติธรรมดาของโลกใบนี้นะคะถ้าเราไม่ยึดดีไม่ยึดเลวไม่ยึด ดีไม่ยึดเสียนะคะวางใจให้มันเป็นกลางๆให้มันรู้ว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่เดี๋ยวก็ดับไปมีดีเดี๋ยวก็มีเสียมีเสียเดี๋ยวก็มีดี นะคะ ก็จะทำให้ใจเรามันมีความสุขได้ง่ายขึ้นนะคะแล้วก็ ฟังดูเหมือนง่ายแต่ทำมันก็ไม่ได้ง่ายแต่ ไอ้เรื่องที่มันไม่ง่ายเนี่ย แล้วถ้าเกิดเราทำได้เนี่ย และพยายามทำให้มัน พยายามทำให้มันได้เนี่ยมันก็จะ สามารถเกิดขึ้นได้มันไม่ยากเกินไปสำหรับคนที่ตั้งใจนะคะแล้วก็มีศรัทธาแล้วก็มีความเชื่อมั่นนะคะก็ประมาณนี้สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะก็เป็นกำลังใจทุกคนนะคะไม่ว่าคุณจะตัดสินใจอย่างไรก็แล้วแต่นะคะขอให้ลงมือทำให้เต็มที่นะคะเพราะว่าสุดท้ายแล้วนะคะชีวิตเราจะเป็นอย่างไรอยู่ที่สองมือและสองเท้าที่ก้าวเดินและ ตัวคุณเองทั้งสิ้นทั้งหมดทั้งมวลเลยนะแล้วก็ความคิดของคุณเองด้วยนะคะก็เป็นตัวกำหนดโชคชะตาถ้าเรามั่นใจในตัวเองเชื่อมั่น ลุยไปให้สุดทัศนคติที่ดีจะนำพามาซึ่งสิ่งดีๆเสมอนะคะก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะหวังว่าคลิปนี้จะสร้างกำลังใจสร้างแนวทางไกด์ไลน์ให้กับทุกๆคนนะคะที่เข้ามาฟังคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแฟนเพจ Aum Tharinee ดนตรีไพ่หัวใจแห่งสุข YouTube Channel Aum Tharinee แล้วก็ TikTok อ้ำ_3D ธารินีด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ